สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลางนะ ได้รับเกียรติจากนางแบบชื่ออะไรครับ
ป้าบุญส่งค่ะ
ป้าบุญส่ง นะครับป้าบุญส่งมีผมขาวที่มันชี้ออกมาเนี่ย แอบดึงไงลูกค้ารู้ตัวดึงไปเลย เป็นผมคันนะ ป้าบุญส่งนี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
พัทยาค่ะ
มาจากพัทยานะ
ค่ะ
บรรยากาศพัทยาเป็นไงครับช่วงนี้
เหงาหงอยเศร้าสร้อยค่ะ
เงียบเหงาเศร้าสร้อย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวไม่มี
น้อยมากค่ะ
น้อยมากใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็คุณป้าได้ข่าวว่าไปหั่นผมมาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่างหรือว่าอยากจะตัด
ป้าป้าตัดเองเป็นประจำอยู่แล้วมาตรงนี้ก็ตัด
อ๋อเหรอ คือช่างใหญ่นี่โชคดีใช่ไหมที่ได้ตัดผมป้า
ใช่ค่ะ
คือปกติช่างพัทยาไม่ได้กินเงินป้าใช่ไหม
ไม่ได้ ก็ก็มีบ้างแต่ช่วงโควิดเงี้ยก็ตัดเอง
อ๋อครับ วันนี้นะครับป้าบอกว่าอยากได้สั้นหน่อยใช่ไหม
ไม่ได้อยากได้สั้นอยากให้ได้เท่าคนเมื่อกี้ที่ตัดไปอ่ะ
อ๋อ ก็คืออยากได้ทุย
อืมจะถ้าบอกว่าสั้นไปเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว
ก็ดูหน้าคุณป้าบุญส่งพัทยาซะก่อน
อือฮึ อ้าวโอเคทีนี้เราก็จะมายกทุยขึ้นนะ ก็คือยาวผมมันยาวลงมาเป็นศูนย์องศาเท่าๆกันหมดนะ
จ้ะ อืม
ครับเราก็ต้องมายกทุยช่างใหญ่สอนนะครับตัดผมทรงบ๊อบทุยกลางเนี่ย สองถึงสามพันคลิปนะ ก็หลักเดิมๆนะ ก็สอนนักเรียนช่างมา
อยากได้ยาวขนาดนี้
แบ่งผมนะครับ จากอะไร จากจุดทุยไปหากลางใบหูนะ นะครับ จุดทุยจากกลางใบหูเห็นไหม นะครับแล้วผมก็จะยกทุยขึ้นนะ นี่ครับผมจะยกทุยขึ้น ตัดซิกแซก ความยาวเท่าไหร่นะครับความยาวสามนิ้วครึ่งนะ ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้น นะครับ ชั้นที่หนึ่งสี่สิบห้าองศาพอ
มาสระผมที่มาไกล
ยกขึ้น สามนิ้วครึ่งพอ ยกขึ้นสี่ห้าองศา
ของเก่าออกไปเยอะนะเดี๋ยวมันก็ยาว
นะ
ตรงนี้ถ้าหงอกก็
ยกขึ้น
ทิ้งมันให้มันหงอกไปเนาะไม่ต้องไปเติม
แบ่งผมนะครับ เป็นมุมฉากขึ้นหรือตัว เอ ไลน์ นะครับ
เนี่ยมันลามเข้าไปตรง
ยกตัดทีละชั้นนะ นี่ผมก็ตัดเลย
ข้างหน้า
พอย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  พอยพอยพอย ตัดตรงช่วยด้วย เพื่อเราจะยกทุยให้เลยพัทยาไปเลย
อืม
โดดดีก็ดึงอีก เอาชั้นที่สี่ลงมานะครับ สี่ห้าองศาชั้นที่ห้าก็ สี่ห้าองศา ชั้นที่หก สี่สิบห้าองศาชั้นที่เจ็ดนะ รับมาเลย มา ยกชั้นที่สี่นะครับด้านขวา ไล่ขึ้นไป แบ่งผมเป็น section นะ แล้วก็ตัดซิกแซก ตัดซิกแซก แบ่งผมนะ ตัด นะผมต้องการจะให้ทุยอยู่สามเดือนนะ พอไหมครับป้าสามเดือนเนี่ย
พอค่ะ
เช็คแนวตั้งด้วยตัดแนวนอน แบ่งผมเป็นจีบส้มนะผมก็ตัดรัวๆไปเลย เช็ค เห็นความทุยไหมเนี่ย จะไปพัทยาเหนือหรือพัทยากลางกลางหรือพัทยาใต้ก็ว่ากันไป สรุปว่ามีกี่พัทยามา
สี่ห้ามั้ง
สี่เลยเหรอห้าเลยเหรอ ทำไมเยอะจัง
ป้าอยู่
ป้าอยู่กลางหรือเหนือ
ป้าอยู่พัทสองที่ใต้กับ
<laughs> เป็นคนสองที่
อืมใต้กับ เหนือมั้ง
ครับ ทีนี้ก็ยกชั้นที่สามขึ้นนะครับ ยกชั้นที่สี่ขึ้นนะ ยกชั้นที่ห้าขึ้น หวีข้ามหัวมาทำแล้วก็ตัดเลย ข้างๆก็อัพไซด์ดาวขึ้นมาเลยตัด ด้านข้าง อัพสดาวขึ้นไป ข้างหน้าผมเอาสไลด์สั้นลงมาหน่อยนะ ประมาณเลยเลยคิ้วมาสักเซนหนึ่งนะ คุณป้า
จ้ะ
แล้วคุณป้าตัดผมตัวเองมานานยังเนี่ย
แล้วแต่โอกาสบางทีอยากสวยก็ไปตัดร้าน
แล้วแต่อารมณ์ อืม
ถ้าขี้เกียจตัดเองได้บ๊อบบ๊อบก็ตัดเอง
อืมครับ ตอบง่ายๆเลยนะ
จ้ะ
<laughs> ไม่อยากสวยก็เข้าร้าน
ใช่
อยากจะตัดเองก็ตัดเองเลยง่ายๆนะ นะครับ
บ๊อบมันง่ายๆข้างหน้าก็ไล่ได้บ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ สไลด์ไล่ขูดขูดขูดเอานะ
ข้างหลัง ตัดแล้วก็ให้ลูกอาแม่ตัดให้ตรงๆแม่หน่อยที่เล็มให้มันตรงเท่านั้นเอง
ครับ แบ่งผมเป็นฮอตชูเกิดมานะ ตัดเลย ความยาวกี่นิ้วอ่ะ นะหกนิ้วครึ่งนะเกือบเจ็ดนิ้ว หวีเสยมาหลังบ้านเลย
แสะไปแรง เข้าใจ
<laughs>
อะไร
แล้วคนไทยไปเที่ยวบ้างไหมป้าที่ที่พัทยา
เมื่อวานป้าขับรถไปจอมเทียน
ครับ
พาเด็กๆไปดูน้ำทะเลก็
ก็เห็นนักท่องเที่ยวอยู่
รถรถมันก็ ก็เกือบก็เต็มนะเกือบเต็มนะ
บาง ครับ
อืม ขนาดไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
ครับ
ก็มีนะมีคน
ครับ
ก็หาดอะเปิดไม่ว่าบางแสนหรือพัทยาเปิด
คือเขาเปิดอยู่แล้วถูกไหม
อืม
แต่ว่าก็
เพียงแต่ว่าคนอ่ะมัน ต่างชาติอ่ะมัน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 ยังไม่มาไง
คนก็ตื่น มันไม่มา มันตื่นกลัวอยู่ใช่ไหม
อืมอืม ก็เมืองไทยมันข่าวมันเยอะเนี่ย
ยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
อืมติดอะ
ยังมันยังติดติดปิดเปิดปิดปิดอยู่
ใช่ นักท่องเที่ยวไม่กล้ามา
ครับ
ไอ้ส่วนที่มามันก็มาก็มีฝรั่งก็มี
ครับ ครับสุดที่มาก็มา
ฝรั่งแก่ๆนี่มันอยู่ในพัทยาหรือเปล่าป้าก็ไม่รู้นะ
ครับ รู้แต่ว่ามันเจอมันทุกวัน
คล้ายค่ะอ่าใช่มัน
เห็นมันกินเบียร์ทุกวันอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs> สไลด์ให้ปลายบางหน่อย ลูกค้าอยากได้บางผิว
ไม่ได้บอกเลย
ครับ แล้วก็จัดนะครับ ให้มันบางหน่อย
อืม
มันไว้มันหนา ผมนะครับท้ายทอยลูกค้าตรงนี้มันกระเดิดมันชี้นะ มันเลี้ยวนะมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเลย่
ใช
มันบิดตัว แล้วก็แต่งนะพอยคัตติ้งไป นะครับ บางผิว
ป้าพูดอย่างพี่คนนั้นเขาไม่เป็นอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ไง
คนไหน
พี่ว่าเอาบางบางอีกอะไรนั่นเออ
แกก็สั่งแกก็สั่งไปเรื่อย แต่ผมก็ตามใจแกมั่งไม่ตามใจมั่งเดี๋ยวมันจะเละ
พูดอย่างนั้นมัน เราก็รู้ว่าไหนทำได้ไม่ได้นะ
ใช่ ถ้าตามใจแต่ทรงมันเพี้ยนครับทรงผม แต่ขอตรงนั้นบางตรงนี้สั้นอะไรได้อยู่ รัวๆขึ้นไปเลยนะ รัวๆไปเลย มันมีหางเต่าลดหางเต่าออก เอาบลูกมันออกด้วย ตรงนี้ก็ยังหนาอยู่ พอยพอยพอย ตรงนี้ผมย้อนจัดการเอาไปเลย ผมย้อน เกาๆหน่อย
ของป้านี่ลงคลิปวันไหนจะได้ดู
ผมย้อน อะไรนะครับ
ไม่ได้ลงใช่ไหมถ่ายไปเฉยๆ
ของของป้านะ
อืม
ก็ ก่อนหกโมงเย็นครับป้าก็จะเห็นตัวเองใน YouTube แล้วครับ
อืม
อืม อืม อืม มันก็จกให้ป้าดูหน่อย ด้านหลังป้าความยาวพอไหม
โอเค
เจ้าสั้นกว่านี้ก็บอก
ไม่เอา
ความทุยเห็นไหมความทุย
ไหนดู
เอามาดูใหม่ เห็นแต่ความยาวเห็นความทุยไหมเนี่ย เห็นความทุยไหมเนี่ย หัวป้าทุยอยู่แล้วนะก็ซอยช่วยทุยไม่ได้ยาก เดี๋ยวก็ไม่ได้นะเดี๋ยวให้ใหญ่จะให้ช่างอู้ใดผมยกกระบังหน้านะ เอาให้เต็มที่ไปเลยวันนี้ ครับ จะไปโต้ลมหนาวเลย เดี๋ยวพัทยากลางนะ ข้างบนก็ใส่มูสผสมน้ำนะครับเพื่อจะยกโคน ให้มันอยู่ไปถึงพัทยาหน่อยนะกระบังหน้ากระบังลมนะครับ ถ้าไม่ใส่มูสมันจะอยู่ไม่นาน ช่างอู้ก็หมุนแปรงนะครับกลับด้าน เอาความร้อนใส่แปรงใส่เส้นผมนะครับแล้วก็กำ ดึงเข้าดึงออกให้ผมมันงอตัวให้ผมมันยกโคนนะ แล้วก็เหวี่ยงผมไปหลังบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะใส่สเปรย์ให้เต็มรูปแบบเลย
ไม่ต้องสูงมาก
กด เอาให้มันเห็นนู่นไปเห็นถึงชายหาดจอมเทียนดีไหม เดี๋ยวมันก็ลง ได้เขย่าเขย่ามันก็ลงเลย มือกดกดไว้อ่ะ
อืม
ประมาณนี้พอไหม
เออใช่ธรรมดาธรรมดา
อืม ครับไม่เอา
เพียงแต่จะลองให้ถ้ามันเต็มที่มันยังไงไง
อืมอยากจะสุดๆซะหน่อย
อืม
ใส่แว็กหนึ่งเม็ดตัวเขียวนะ แล้วก็ โกยๆไปหลังบ้านเลยแว็ก อืม อืม กระบังหน้าก็ไปโต้ลมนะครับแล้วก็อะไรมันจะทำให้หน้ามันยาวขึ้นนะ เออท้ายทอยนะครับถ้าเราจะเอาบางก็ฟันปลารัวลงไปเลย แต่ช่างใหญ่เอาเท่านี้แหละ สเปรย์แข็งได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาเหรอ
เออ
เอาแค่นี้
เอาแค่นี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวป้า
ก็ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวป้าก็เอาลง
ขอบคุณนะครับลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ
จ้า
ขอให้คุณป้าอายุมั่นขวัญยืนนะครับกินอิ่มนอนหลับ รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ฉีดวัคซีนแล้วขอให้แข็งแรงเหมือนเดิม นะครับแล้วขอให้เฮงๆรวยๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ครับให้
อยู่ให้ครบคนละร้อยปีนะ
ให้ยอด subscribe เยอะๆเด้อค่ะ
จะให้ครบล้านล้าน subscribe ไวๆนะ
จ้า
อยู่ให้ครบร้อยปีเดี๋ยวผมจะตัดผมฟรีให้ทุกคนเลย
อือหือ เอา
นะครับ
เร็วกว่านั้นหน่อยไม่ได้เหรอช่างใหญ่จะได้มีกุศลขึ้นไปอีก
ไม่ไม่ ไม่เอาร้อยคนละร้อยปีห้ามนั่งรถเข็นมานะ นะครับ
<laughs> เออสักเจ็ดสิบ
ให้เดินให้เดินมาว่าเจ็ดสิบลูกค้าเยอะอยู่แล้ว
เจ็ดเจ็ดสิบนี่น่าจะฟรีไปตลอดป้าจะได้มาบ่อยๆ
เจ็ดสิบเนี่ย เจ็ดสิบเนี่ยเต็มร้านเลย เจ็ดสิบห้า
ได้บุญนะได้บุญแรง
ครับ ครับ บุญผมว่าอยากได้ตังค์ก็อยากได้ป่ะ <laughs> นะครับถ้ามันดูหนาก็สไลด์ออกได้ ไอ้ชั้นที่หนึ่งตัวนี้มันชอบยาวกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็มันจะหนากว่าชาวบ้านเขานะ แล้วก็หั่นสไลด์ชั่ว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 นะ เห็นความทุยไหมนะ ยิ่งใดก็ยิ่งทุยนะครับ
บางได้ไอ้เนี่ยชายเนี่ย
ครับ ครับเอาให้มัน balance กันครับผมครับ
เออใช่ป้าก็
จะมันไปบางตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างนี้มันจะดูหนาไปอีก
อืม ป้า
พอรัวไปรัวมาก็เรียบร้อย
ช่างอ่ะ
เกินสวยมันจะเป็นอย่างอื่น
เราต้องให้
เขาเน้นดูทรงหน้าก็ก็ก็ดูได้ ก็ เดี๋ยวจะตัดผมว่าช่างใหญ่นะครับจองคิวเข้ามานะสิบโมงเช้า ถึงห้าโมงเย็นครับ คิวหนึ่งชั่วโมงนะ ผมไม่ได้ตัดฟรีนะผมตัดผมหัวละพันช่างอู้ห้าร้อย ช่างเบนซ์ห้าร้อยนะครับ จองคิวเข้ามาครับ ช่างใหญ่ไม่ได้รับนางแบบนะ นี่ก็ลูกค้าจริงๆนะครับขอความอนุเคราะห์ลูกค้า บางคนก็ให้ถ่ายบางคนก็ไม่ให้ถ่ายก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะ บางคนก็เห็นดีด้วยเห็นดีเห็นงาม บางคนก็อยากจะมีโลกส่วนตัวเพราะไม่อยากจะให้ถ่าย เราก็อดดูแค่นั้นเองครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพมันลูกศิษย์ช่างใหญ่ ทุกคนต้องมีมารยาทนะ ต้องให้เกียรติลูกค้าให้เกียรติคนอื่นนะ คอมเมนต์ไม่ดีลูกค้าเห็นลูกค้าเขา ไม่อยากให้ถ่ายต่อไปพวกเราก็ไม่ดูนะ เห็นไหม เพราะลูกค้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ค่าตัวใช่ไหม เสียตังค์พันหนึ่งไม่ได้ค่าตัวโดนคอมเมนต์ด่ามันเป็นคอมเมนต์ไม่ดี
ใช่
นะครับต้องรู้จักการเคารพผู้ใหญ่นะ อยู่ในสังคมนะครับ ผมเชื่อว่าช่างตัดผม ทุกคนนะครับเขาจะ ไม่คอมเมนต์รุนแรงนะเพราะอะไรเป็นอาชีพเดียวกันเป็นอาชีพที่ ต้อง เคารพครูบาอาจารย์นะ ไอ้พวกที่มันคอมเมนต์มา คำหยาบคายนะ ก็ให้ระวังไว้ เขามีแต่ให้กำลังใจกันนะวงการเสริมสวยนะเขาไม่มา เหยียบย่ำกันนะให้ระวังไว้ นะครับ
ช่างใหญ่ลองลงสเปรย์ก็ได้นะ
ไม่ลองผมลงจริงๆฉีดทั่วพั่วเลยนะครับ
เออลอง
นะครับ แล้วให้ช่างอูฉีดเลย นะครับ
วันหน้าป้าจะมาลองช่างอู้มั้งนะคะ
อ่า
เราจะนอกใจกันแล้วเหรอป้ายังไม่ข้ามวันเลยเนี่ย
ก็ก็ให้ครบไงพอช่างอู้เสร็จแล้วก็ช่างน้อง
มาให้ครบ ช่างเบนซ์
ใช่
หลับตาครับหลับตาไว้ นะครับผมสามสีนะหายากนะ ไม่ใช่หาง่ายๆนะเดี๋ยวนี้นะครับ
ของป้าเหรอ
ใช่ครับคุณว่าดูดูดิ เห็นความทุยไหมถึงชายหาดจอมเทียนนั่นนะ
สวย
มันเตลิดเตเลยไปถึงนู่นนะออก
เหลือตะเลย
พนมสารคามไปแล้ว ให้หัวเราะกันให้หัวเราะกันให้สนุกสนุกกันนะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
จ้าจ้าจ้า
ปากซอยพหลโยธินสองเขตสายไหมนะกทม นั่งรถไฟฟ้าก็ บี ที เอส สายสีเขียวมาลงนะครับสถานีสะพานใหม่นะวันนี้ลูกค้ามาจากบางแคไปลงนู่นโรงพยาบาลภูมิพล ต้องนั่งรถกลับมาอีกนะ ครับคนไม่เคยมาก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่สถานีสายไหมนะ มันชื่อสถานีสะพานใหม่นะครับไปฟังแต่สายไหมสายไหมมันไม่มี มันในในสารบบของ บี ที เอส ไม่มีนะครับ
ใหม่สะพานใหม่
สถานีสะพานใหม่ใหญ่มากเลยนะครับเป็นสถานีซึ่ง เป็นอยู่หน้าตลาดยิ่งเจริญนะครับ ก็ช่างใหญ่ก็อยู่ปากซอยก็ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญ
สวยไหมคะลูกค้า
นะครับผู้จัดการตลาดยิ่งเจริญอาวุโสเขาก็เป็นลูกค้าประจำช่างใหญ่นี่แหละ
สวยค่ะชอบ ใช้ได้
นะครับชื่อคุณไอนะ นะครับ หาไม่ยากนะครับ
เอามีขายคลิปอยู่เหรอ
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะว่าจะพูดอะไรก็เสียงเข้าไปหมดแต่ตอนนี้ไมค์อยู่ที่คอป้า
เออ
เขาหันมายังไม่พูดเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวนะ อะไรมีเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
ไม่เติมไม่เติมค่ะ
พอแล้วชีวิต จะทัดหูก็ได้นะครับ
มันไม่มาเติมวันอื่น ตอนนี้มัน
ไม่วันนี้ก็สั่งได้เลย
เอาแล้วสวยแล้ว
เดี๋ยวผมเหมารถไฟฟ้าไปแล้วต้อง
สวยแล้ว
เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่นไปอีก
นั่งฟรีเลยช่วงนี้ เอาสวัสดีครับลาไปก่อน
รับท้ายทอยดีและ